นักกีฬาพร้อมลงสนามนะคะ ขอให้เคลียร์สนามด้วยค่ะ พี่สมพงษ์คะเคลียร์น้องๆออกจากสนามเลยนะคะ
ไม่ให้เข้าเส้นสนามนะคะเชียร์ลีดเดอร์ถอยออกมาด้วยนะคะ
บอกน้องๆขยับออก
กองเชียร์ถอยออกมาด้วยนะคะไม่ให้เข้าเส้นสนามนะคะ
สีแดงคะขยับเข้านิดนึงค่ะ
สีแดงนะคะขยับถอยออกมานะคะขยับถอยออกมาโอ้โหนักกีฬารายงานตัวแล้วนะคะ
ไปเลยคุณ
กองเชียร์นะคะกองเชียร์เข้าสแตนเชียร์ของตนเองนะคะเข้ากองเชียร์ไม่ต้องออกมานะคะพร้อมแล้วยกมือนะคะกรรมการบอก
ทำไม นะคะทำไมโกมีสองคนล่ะคะสีแดง
โกนะคะโกยกมือพร้อมแล้วยกมือ เด็กๆลูกเด็กๆออกจากสนาม จากสนามลูกออกจากสนามนะคะเขาจะทำการแข่งขันแล้วนะคะ เขี่ยบอลแล้วนะคะสีขาวเป็นคนเขี่ยบอลสีแดงรีบแย่งกันใหญ่เลยนะคะโอ้โห ตะลุมตุ่มบอลนะคะตะลุมตุ่มบอลโกอยู่ไหน โกอยู่ทางไหนนะคะสีแดงโกตนเองอยู่ทางไหนไปให้ถูกที่ถูกทางด้วย
ตอนนี้ฟุตบอลลูกเดียวนะคะมารุมมาตุ้มกันหมดเลยอยากจะได้สักคนละลูกเลยตอนนี้ สีแดงไปแล้ว
ไปหน้าโกเลยนะคะถูกสกัดด้วยสีขาวโอ้ ประตูจับได้
มันออกไปนิดนึง
ได้แล้วนะคะสีขาว ไปแล้วไปหน้าประตูแล้วเตะเลยโอ้ วิดไปวิดไป
อยากได้ลูกบอลแก่นใหญ่อีกนิดหนึ่ง สีอะไรส่งคะน่ะ
เตะมุมนะคะได้เตะมุม
สีแดงเป็นผู้ส่ง ส่งให้สีอะไรเอ่ย
ออกหลังไปนะคะประตูส่ง สีขาวได้ส่งนะคะสีขาวได้ส่ง สีขาวกรรมการบอกว่าเตะข้างตรงนี้แหละลูก ไปทางไหนก็ไป เตะไปแล้วนะคะ นักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนะคะนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนอยู่หน้าห้องเรียนนะคะ คุณครูไปตรวจตราดูแล้วนะคะพบนักเรียนที่ไปแอบนอนหลับอยู่ในห้องเรียนนะคะให้มาเข้าสแตนเชียร์ด้วย ใครนักเรียนสีอะไรที่เล่นหอประชุมนะคะ สีอะไรเสื้อสีอะไรเล่นหอประชุมนะคะมาอยู่ในสแตนเชียร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะนับตัวและหักคะแนนเลย มาอยู่ในกองเชียร์นะคะ พี่สมศักดิ์ไปดูให้หน่อยละลูก ใครที่อยู่ หอประชุม ไปเอาตัวน้องมาอยู่กองเชียร์ด้วยนะคะ ตะลุมตุมบอลแล้วสีขาวเตะย้อนขึ้นมา ได้ทีนะคะสีขาวได้ทีเขี่ยไปเขี่ยมาสีแดงโฉกออกไปหน้าประตูสีขาวแล้วจะเข้าหรือเปล่าถูกสกัดไว้ได้ ครึ่ง เราจะเล่นครึ่งละเจ็ดนาทีนะคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ยามีเยอะนะคะ เอาวิ่งเตะไปแล้วสีแดงเตะไปหน้าประตูสีขาวสีขาวสกัดลูกไว้ได้ตะลุมตุ้มบอลจะเข้าหรือเปล่าอ้อออกหลังไป เด็กๆคนไหนที่ไปอยู่ตามหอประชุมนะคะให้ออกมาเชียร์น้องๆด้วยนะคะ ประตูสีขาวส่งขึ้นมา ฟุตบอลนะคะเขาให้ใช้แต่เท้านะคะใช้มือจับไม่ได้นะคะสำหรับผู้เล่น โอ้สีแดงได้เตะนะคะยังยังยังกรรมการยังไม่เป่านกหวีดเลย โอ้โอ้ไม่แย่งกันนะคะ เข้าหรือเปล่าอ้อติดเสาไป นะคะยังสกัดได้อยู่เข้าไหมเตะเข้าไหม เล่นเลยนะคะเล่นอยู่หน้าตะลุมตุมบอลประตูถูกสกัดไว้ด้วยสีขาวเออเอ้ย โอ้ออกแววนักกีฬาฟุตบอลตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะ สีอะไรได้เตะข้างนะคะสีแดงเตะไปแล้วหน้าประตูนะคะจะเข้าหรือเปล่าจะได้ลูกหรือเปล่า โอ้สีขาวเอามือจับบอลไม่ได้นะลูก